สวัสดีครับ
สบายดี
สบายด
พ่อใหีญ่สัมฤทธิ์ครับ
มินตาสาวลูกติดจ้า
แตงโมสาวลูกบ่ติดจ้า
<laughs> มื้อนี้มาติดพี่อ้าย
มื้อนี้เรามากินข้าว
<laughs> มากินข้าว
กินข้าวเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
เมนูมื้อนี้เมนูเนื้อเมนูปลา
เมนูเนื้อเมนู
นะครับ
ปลาไข่ปลาเนาะ
เบิ่งเบิ่งดูพี่น้อง
เอา
อันนี้เป็นย่าง
กินให้มันหมด
ไม่ยอแต่ช้ำยอแต่โจโจนั่นนี่ว่ายังไงอะ
อ่าส่วนของซี่โครง อันนี้ก้อยก้อยมาอุ่นมามาขั่วนะครับแล้วก็ปิ้งไข่ปลาเบิ่งดูพี่น้องปิ้งไข่ปลาปิ้งไข่ปลาขาว
แจ่วเพี้ยแจ่วเพี้ยพร้อมแจ่วเพี้ย
อันนี้แจ่วเพี้ยฝีมือมินตาปิดท้ายด้วย
สองคนนี่แหละ
หมากอ่าองุ่น
เจ็บเลย
อ่ะกินกับข้าวเหนียวครับมื้อนี้
อืม
ไฟดับอีกแล้วนะครับพี่น้อง
เฮ็ดไปมาล่ำมาลอย
หลังจากมื้อก่อนนี่เนาะแม่นบ่แม่นมื้อก่อนนี่เนาะไฟดับเนาะ
ฮะ อืม
มื้อวานไฟบ่ดับมื้อหนึ่งก็พอดีมีลูกค้ามีหมู่พวกเพื่อนฝูงมา
มาถึกวันเนาะ
บ่ได้ถ่ายคลิปดอกครับพี่น้องม่วนม่วนนะครับมากินก้อยกินหยังกันอยู่นี่ล่ะหมู่พวกเพื่อนฝูงนะครับมาจากอบต.บ้านตาดขอบคุณนะครับเห็นกันตั้งแต่เด็กน้อยแล้วเฒ่าเดี๋ยวนี้ยังบ่ถิ่มกันนะครับมิตรภาพยังสัมพันธ์ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม <laughs> แล้วพอไอ้เฮ็ดให้มินตาเฮ็ดให้ <laughs> นี่อันว่ามีอ่าอิหยังนะ
มีหยัง
มิตรภาพเนาะมีมิตรภาพที่ดีต่อกันเขาเจ้าก็เออแสดงความยินดีนำโอ้ยดีใจใจนำเด้อพี่เอ้ย <laughs> อืม
หึ
ราคาเนี่ย
แซ่บอยู่บ่
ที่ปิ้งย่างเอิ้นว่าย่างเนาะครับมันมินตาจะเอิ้นกีหอมแจ่วเพี้ยแบบนี้ล่ะมันก็บ่บ่ได้ต่างกันดอกผู้ใดคนก็ได้
เบิ่งคือสิเผ็ดแน่เนาะ
ไข่ปลา อืม
แดง <laughs> เขาก็เขาเฮ็ดมาดำเขาเฮ็ดมาแดง
อืม
<laughs>
เราเฮ็ดมันสีดำดำเฮาของเฮาแดงแดง
เลยแก้วบ่
อืม
<coughs> อันนี้ซื้อมาแล้วลองชิมมันก่อน
จำแจ่วเพี้ย <laughs> อืม
เป็นชิ้นชิ้นส่วนอันซี่โครงมันนะครับเป็นซี่โครงบ่แม่นบ่แม่นชิ้นเจ็ดเลยเป็นชิ้นซี่โครงแล้วก็มีส่วนของเสือร้องไห้นำ มื้อวานไปซื้อ ไปซื้ออยู่เขียงเนื้อเพิ่นเนาะ
อืม
อยู่บ้านดงลีนะครับ สายัณห์พาไปนะครับ ไลฟ์สดไปซื้อเนื้อสดๆเลยนะครับ ให้ไปซื้อเจ้าแรก กลับมาฮอด กลับมาฮอดบ้านว่ามัน ว่ามันตั้งเวลาใส่กันไว้เนาะ
พร้อมกัน
สามรายการเมื่อวานมาฮอด แล่นรถเข้าบ้านปั๊บสามรายการเลย <laughs> ก็เลยได้ขาตั้งกล้องใหม่นะครับ มาส่งพอดี
อืม
แล้วก็ ซุมที่เขาเจ้ามาเฮ็ดงานน่ะมาพอดี ก้าวขาลงรถเขาเจ้าก็มาฮอด เป็นไดเข้าท่าบ่
แซ่บอยู่ อันนี้มัน มัน มันเป็นแบบจั่งใดคะ
มันก็แซ่บอีกแบบหนึ่งเดะเนี่ย
มันแห้ง
มันแม่นปิ้งปิ้งแห้ง
มันเป็นหยังไก่ป่าบ่วะ
มันดีเดะ
เอาถิ่มอย่างเดียว
<laughs> ไอ้แตงโมคั่วปลาเนาะไข่มันเอาถิ้มเบิดเลย
มันบ่รู้ว่าแซ่บ <laughs>
เหลือเวลาประมาณ สิบนาทีนะครับ ห้านาที อาจจะถึงเก้าโมงนะครับ ไฟการไฟฟ้าคงจะดับ สั่งมาเข้าปฏิบัติการนะครับฮอด ไฟดับไปฮอดห้าโมงแลง
ดับโดนแท้วะมื้อนี้
คงจะระยะเวลานั้น ตรงตรงที่จะซ่อมมันคงซ่อมซ่อมไปหลาย
อืม
เปลี่ยนสายไฟนะครับ
แต่ไฟเก่า
เปลี่ยนสายไฟเอาสายไฟเก่าออกเอาสายใหม่ไฟใหม่เข้ามา ปรับปรุงเพื่อให้มันดีขึ้นเนาะ ใครอยู่เพิ่นแจ้ง
ผู้ใดผู้ใดบ่มีน้ำแล้วโต่งไว้ไฟดับ
<laughs> ของเราบ่ได้เดือดร้อนเนาะ เอ่อมีตั้งแต่ของของของแช่ตู้เย็นน่ะมันจะเสีย
อืม ซุม อั่น ร้านอาหาร มีไฟเสิร์ฟไหมติ
ความความมันมันมันเดือดร้อนอยู่เดะเรื่องไฟดับ คือจั่ง เอ่อ กลุ่ม เอ่อ ผู้บริหารกลุ่ม อบต. เนี่ย เขาเจ้าประสานงานกันเนาะ คือบ้าน มีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง เขาแจ้งว่าจะซ่อมไฟฟ้านี่ล่ะครับผม แจ้งว่าจะซ่อมไฟฟ้า แล้วบัดนี้ไฟฟ้าจะดับนะครับ แล้วพอดีมันมีคนป่วยผู้หนึ่ง คนป่วยติดเตียง แล้วก็มันใช้ออกซิเจนนะครับ
อืม
ใช้ออกซิเจนมันก็ต้องเสียบไฟตลอดเวลา
แม่นเฮ็ดแนวใดบัดนี้
แล้วบ้านอบต. บ้านเขาเจ้ามันบ่มีเครื่องปั่นไฟก็เลยมาประสานงานจาก จะมาทำเรื่องขอยืมเครื่องปั่นไฟจากอบต.บ้านตาดนะครับ เพื่อจะเอาเครื่องปั่นไฟไปปั่นในขณะที่ไฟดับเนี่ย เพื่อไปปั่นให้ปั่นออกซิเจนให้คนป่วยนะครับ เออก็น่าเห็นใจกันนะครับ ก็เดือดร้อน เรื่องไฟฟ้าเนี่ย ผมว่ามันก็สำคัญนะครับซุมื้อนี้ถ้าบ่มีไฟฟ้านี่โอ้ย เนาะ คือแต่พ่อแต่แม่บ่เป็นหยังแหล้วใช้อั่นตะเกียงตะบอง บ่ได้มีตู้เย็นตู้ย่อยบ่มีพัดลมบ่มีหยัง แต่ว่าซุมื้อนี้ก็มันโลกพัฒนาเนาะ ขาดไม่ได้ <laughs> มื้อนี้วันศุกร์ มื้อวันเสาร์ วันอาทิตย์
เอารถไปส่ง
แม่นวันที่เดี๋ยวรถไปซ่อม
ไปตอนเช้าอะ
ก็ประมาณสามโมง เก้าโมงสิบโมงนี่ล่ะ นัดกัน เอาไปจอดไว้หั้นเจ้าก็เอามอไซค์ไปรับข้อยหรือว่าเขาเจ้ามาส่วนมากเขาเจ้ามาส่งล่ะ
อืม
มาส่งพอดีรถแล้วเขาเจ้าก็มารับ
เขามาส่งเจ้า
ขี่รถมารับ เตรียมการนะครับ เตรียมการก็คือเราคือไฟฟ้าล่ะเพิ่นก็ดับเพื่อหยัง เพิ่นดับเพื่อเฮ็ดให้มันดีขึ้นนะครับบ่แม่นดับแล้วเฮ็ดให้มันเลวร้ายลง ในเมื่อปล่อยกระแสไฟมา ปกติหลายปีแล้วครับที่บ่มีการไฟดับ อันนี้ดับเพื่อซ่อมไม่ใช่ดับเพื่อเพราะว่าลางบ้านนี่ลมมาซื่อๆก็ดับเดะ <laughs> ไฟดับอีกแล้ว บ้านมะเดี่ยวนะครับไฟดับดู๋ดู๋อันนี้ดับเพื่อซ่อมแจ้งเป็นทางการ
แซ่บไปกว่าไข่ปลาบ่มัก
เป็นไดมักบ่เนี่ยเนี่ย
ให้อันเขาย่างแบบนี้เขาเอาไปออกแบบเสร็จ
กินเนื้อ หึ ย่างแล้วไปเอาะไปอ่อมไปต้มเฮ็ดหยังก็แซ่บเบิดแล้วก็จ่งไว้ได้โดนเป็นการถนอมอาหาร ถนอมอาหาร
เพราะว่าคอยหู้ไฟแล้วค่อยก็เลยเอามาย่างนี่
ก็จะกินบ่เบิดนี่สิเอาใส่ตะกร้าเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวต้องค่อยติดตามคลิปของเราทั้งสองช่องนี่ล่ะบ่รู้แต่ว่าน่าจะเป็นช่องของมินตาหลายกว่า
บ่รู้ว่าสิไปทางใดเนาะ
เด้อชาร์จไฟไปไปล่ะ
ชัดแล้ว
ไฟชาร์จอัดไว้เต็มเด้อเราบ่ทันได้มีโปรแกรมไปอยู่นะครับ เพราะว่ามันร้อนนะครับ เนี่ยมันร้อนหลายเนี่ยเราต้องเบิ่งว่าร้อนร้อนนี่เราสิไปทางใด
กินแล้ว
<laughs> อิ่มแล้วครับผมพี่น้องแล้วผมสิขอต่ออีกจักหน่อยกัน
พี่จิบ
อยู่ต่อมา
สำหรับอ่ากินข้าวเว้ากันมื้อนี้นะครับอยู่กับน้องเมียนะครับ เดี๋ยวโปรเจกต์ข้างหน้าบ่แน่เด้อพี่น้องว่าผมจะเฮ็ดอิหยังนะครับ ว่าเราจะเฮ็ดอิหยังอาจจะมีอ่าเปลี่ยนแผนไปก็ค่อยติดตามแหน่เด้อค่อยติดตามให้กำลังใจเราสามคนนี้เด้อเอาสำหรับมื้อนี้
ช่วงระนี้ช่วงระยะนี้ตกงาน
<laughs>
ตกงานเบิดแหละ
โอ้อ่าตกงานบ่เป็นหยังนะครับ
ทีมงานเราอะ
อืม
อ่าก็คือการทางถ่ายละครทางพุ่นก็เราก็ความจริงบ่เป็นสิ่งบ่ตายเนาะบ่แม่นว่าจั่งซั้นจั่งซี้ก็คืออ่าเพิ่นพักไว้ก่อนนะครับก็คือเพิ่นพักไว้ก่อนก็บ่แน่ว่าเพิ่นอาจจะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งหรือจั่งใดนะครับถ้าบ่ได้ก็คือเราก็อาจจะเอาครอบครัวของเราเนี่ยล่ะเนาะจั่งใดก็มาทางนี้แล้วเด้อยูทูบเบอร์นะครับพี่น้อง
มาเป็นกำลังใจให้เด้อ
อ่าค่อยค่อยติดตามได้เด้อถ้าเราสิเฮ็ดอิหยังลงไปเนาะในในสามสามเกี่ยวกับสามคนพี่อ้ายกับน้องเมียตัวจริงว่าพี่อ้ายกับน้องเมียสิเฮ็ดหยังกันเนาะครับ <laughs> เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับผมมื้อนี้ผมสามคนสวัสดีครับ
สบายดี